หกร้อยสิบสาม ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า การเปล่งวาจาของผู้เข้าฌานมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสวาจาว่า มีวิตกเป็นสมุฏฐาน และวิตกวิจารของผู้เข้าปฐมฌานก็มีอยู่มิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสวาจาว่ามีวิตกเป็นสมุฏฐาน และวิตกวิจารของผู้เข้าปฐมฌานก็มีอยู่ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า การเปล่งวาจาของผู้เข้าฌานมีอยู่ หกร้อยสิบสี่ สกาวาทีถามว่า เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสวาจาว่ามีวิตกเป็นสมุฏฐาน และวิตกวิจารของผู้เข้าปฐมฌานก็มีอยู่ ฉะนั้น การเปล่งวาจาของผู้เข้าปฐมฌานนั้น จึงมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสวาจาว่ามีสัญญาเป็นสมุฏฐาน และสัญญาของผู้เข้าทุติยฌานก็มีอยู่ วิตกวิจารของผู้เข้าทุติยฌานนั้นจึงมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หกร้อยสิบห้า สกาวาทีถามว่า เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสวาจาว่า มีวิตกเป็นสมุฏฐาน และวิตกวิจารของผู้เข้าปฐมฌานก็มีอยู่ ฉะนั้นการเปล่งวาจาของผู้เข้าปฐมฌานนั้น จึงมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสวาจาว่า สัญญาเป็นสมุฏฐาน และสัญญาของผู้เข้าตติยฌาน ละถึง จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน ละถึง อากินจัญญายตนะฌานก็มีอยู่ วิตกวิจารของผู้เข้าอากินจัญญายตนะฌานนั้น จึงยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น